พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ สามวิ สองวิ หนึ่งวิ การต่อสู้ห้าวิของนาย ดูเหมือนจะไม่มีผลอะไรเลยนะ ไม่สิ มันต้องมี อย่างน้อยนายก็รุกฉันครั้งที่สองไม่ได้แล้ว ตอนนี้การนับเวลาถอยหลังเสร็จสิ้น แค่วินาทีที่ห้าอยู่เลย ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมนายถึงเน้นเรื่องความเร็ว เพราะเวลาเป็นจุดที่ได้เปรียบของนาย อะไรนะ เพื่อทดลองสิ่งนี้ฉันตั้งใจบอกให้นายมาประลองฝีมือภายในห้าวินาที ความรู้สึกของคนมันหลอกกันได้ แต่เวลานั้นไม่ ตอนนี้เวลานั้นถอยหลังดังขึ้น หลังจากการต่อสู้เสร็จสิ้น ตอนนั้นมันกลับช้าไปหนึ่งวินาที นั่นก็หมายความว่านายสามารถกำหนดเวลาได้ หรือไม่ก็ให้มันช้าลงหนึ่งวินาที และความเร็วที่ว่านั้น มันก็แค่สิ่งที่นายเอามาปกปิดเรื่องนี้ จงใจยั่วยุ <laughs> นายฉลาดมาก ถ้าเป็นคนภายใต้ฉันจะต้องกลายเป็นคนที่โดดเด่นแน่ แต่ตอนนี้นอกจากจะทำให้ผิดหวังแล้ว รู้เรื่องอะไรพวกนี้ไปก็ไม่ได้มีผลดีอะไรกับนายหรอก คนที่เล่นสงครามใจเป็นไม่ได้มีแค่นายหรอก ตอนไหน ปายจื้อ ใช้แสงสายฟ้าทำลายมันซะ หยุดนะ บ้าชะมัด ทำไม คนจอมปลอมอย่างนายแถมไม่สามารถปกป้องคนได้ถึงยังมีชีวิตอยู่ แต่ทำไมฉันถึงจะต้องตาย วิวัฒนาการใหม่ของมนุษย์งั้นหรอ ถ้าเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดแบบนี้อย่างนาย ก็คงซวย ฉันไม่ ยอม ศูนย์วิจัย ในที่สุดก็จบสิ้นสักที ผมควรตั้งชื่อให้ความสามารถใหม่ของคุณไหมนะ ปิกาจู อะไรประมาณนี้ ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ คนสวย คนสวยเก่งจริงๆ ยังมีคนอีกเหรอ ปาจือ อ้า เดี๋ยวก่อน นานะ นานะ เธอยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย นี่มัน เป็นการทดลองของเจ้าหมอนั่นอีกแล้วเหรอ อีกไม่นานแล้วล่ะ อืม ถ้าสภาพยังเหมือนของปลายจื้องั้นก็ยังช่วยได้ เจ็บจังอ้อ อ้อ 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 เหมือนจะเสถียรแล้ว ก็ดี ออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นพี่คะ พวกเราล้มแม่บ้านนั่นได้แล้วใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ อีกไม่กี่นาทีก็น่าจะเปลี่ยนกลับมาเหมือนเดิมได้ ดีจังเลย เย่เย่เย่ ที่นี่ยังมีอะไรอีกไหม เหมือนจะไม่ใช่ชิปนะ เธอจะเอาไหมล่ะ อะไรนะ ระบบผู้ทดลองได้ถูกเพิ่มเข้าไปในตัวเลือกเสริมแล้ว ฮาร์ดแวร์ตัวเลือกเหรอ ไอที่เพิ่งได้ยินเมื่อกี้น่ะเหรอ ช่างเถอะ มีย่อมดีกว่าไม่มีเสมอ ฉันจะขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะ เดี๋ยววินหู ศูนย์ทำการทดลอง สถานที่จัดกิจกรรมสำคัญของสวินร้าน น่าจะมีข้อมูลที่มีประโยชน์อยู่บ้าง พี่ดูสิคะ ตรงนี้มีปุ่มด้วย เดี๋ยวก่อน อ้า ตุ้ม ว้าว สนุกจังเลย เหมือนพวกเราจะถูกฝังอยู่ที่นี่แล้วล่ะ